นี่ครับผม มาเบิ่งพ่อตาเพิ่นใส่ครับ ได้แล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ บักงามนะครับผม จังหวะนี้ครับผม มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ใสสวยมากเลยครับผม ได้แล้วครับผม ใส่ถุงแล้วครับ โอ้ มีแต่เซียนครับผม เซียนเนี่ยครับ นี่บ่แม่นเสียนนะครับ เซียน เซียนครับ โอ้ ใสสวยมากเลยครับ
นั่น นั่น
มันหลุดเบ็ดแล้วบ่
อ๋อ
ที่
ไปบ่ได้ดอก ข้างหลุด แต่มันเอาของยาก เอ้า
นี่แหละครับ ได้สองแต้มนะครับนี่ แต่ว่านี่ถุงเนี่ย โอ้ เป็น 10 แต้มแล้วครับนั่น บักหอย เอาอีกแล้วบ่ครับ กินเลี้ยงหลังครับ เลี้ยงหลังเลยครับ โอ้ย เบิ่งครับ
กำลังขึ้นมาแล้ว
มาแล้วครับผม
ร้อยละ 20
ขอบคุณนะครับ
โผล่มาแล้วครับ
โผล่มาแล้วครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เห็นปากแล้วครับ โอ้ ใส่ซ้ำกันเลยครับ สงสัยแฝดครับผม โอ้โห สงสัยแฝดปลาไหลครับ โอ้ กินพร้อมกันเลยครับ ไปอีกแล้วครับผม
นี่ล่ะแนวกูกวางไว้คุณ เอาเดี๋ยวขึ้นมาหันเด้
เอาแล้วครับ หลังเนี่ย
ใช้สามไม่ใช้สองอยู่นี่
ถึงไหมครับ เอาเลยครับ หลังนั้นก็กินแล้วครับ
สามแล้ว สามแล้ว
สามแต้มครับ โอ้ คือเฮ็ดดีเลยครับ โอ้ย อันนี้น้องงูครับผม สามแต้มแล้วครับ สี่แต้มครับ ตัวในถุงที่แรกๆ
ไม่ เอามาปลดดีกว่า ปลดออกไหม
โอ้ ผู้ปลด ปลดนำบ่ทันแหละครับผม ตาวัดปลดบ่ทันแหละครับ
เนี่ย เหมือนกับลงไปพ่อลุงไส้สู
โอเคนะครับ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
ท่านดูลูก